Summerbowl ขนม healthy สไตล์ฮาวาย สวัสดีค่ะ ชื่อวาริถาปัทวินทรานนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจีนค่ะ เป็นเจ้าของร้าน summerbowl ค่ะ เออคอนเซปต์ของที่ร้านก็คือเป็นสไตล์ฮาวายเลยค่ะ อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบมาที่ร้านแล้วเหมือนอยู่ทะเลอะไรเงี้ย เป็นแบบไม่ต้องไปไกลถึงฮาวายแค่มาที่ร้านเราเหมือนได้ไปแบบฮาวายกลางกรุงเทพอะไรประมาณนี้ ที่ร้านเปิดมา สอง ปีครึ่งแล้วค่ะ แรงบันดาลใจนะคะ ได้จากตอนที่จินไปเรียนที่ฮาวาย แล้วก็คือคนที่นู่นอ่ะคือทานอาซาอิโบเยอะมากๆแบบทานเหมือนเป็นขนมเป็นอาหารแทนไปเลยอะไรเงี้ย แล้วพอกลับมาคือที่ไทยอ่ะตอนนั้นคือหาทานยากมาก คือแทบจะไม่มีเลย จินก็เลยคิดว่าแบบเอองั้นเราอ่ะเอามาเปิดดีกว่า คนไทยจะได้แบบทานอะไรที่เป็นประโยชน์ ตอนแรกๆที่จินเปิดร้านเลยอะค่ะเมื่อแบบสองปีครึ่งที่แล้วคือแบบไม่มีใครรู้จักเลยว่าแบบอาซาอิโบคืออะไรนอกจากคนที่เคยแบบไปทานที่ต่างประเทศมาหรือแบบคุ้นเคยอยู่แล้วกับคนที่แบบสาย healthy เพราะฉะนั้นคือตอนแรกที่เปิดคือค่อนข้างต้อง educate คนเยอะมากว่ามันคืออะไรทำไมถึงต้องทานทานแล้วแบบดีต่อสุขภาพยังไงอะไรเงี้ยคือตอนแรกอะยากตรงนั้นยากตรงที่แบบต้องพยายามดึงคนเข้ามาลองชิมก่อนแล้วเขาถึงจะติดใจอะไรเงี้ยตอนแรกๆคนจะยังไม่มีใครรู้จักอาซาอิโบเท่าไหร่แต่คือตอนนี้ด้วยกระแส คนรักสุขภาพก็เลยทำให้คนรู้จักสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของอาซาอิโบมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนก็เลยแบบเปิดกว้างที่จะแบบมาลองทานอยากกินมากขึ้นเลยค่ะ เอ่อลูกค้าหลายคนไม่อยาก ชิมไม่อยากลองเพราะบอกว่าแบบพอขึ้นชื่อว่าเป็น healthy จะคิดว่ามันไม่อร่อย คุณผู้ชายบางท่านไม่ทานผลไม้หรือว่าแบบคิดว่ามันแบบอาหาร healthy ฉันไม่กินมันดูไม่แมนอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่คือเหมือนพอแฟนเขาพามากินคือแบบเราอยากให้ลองเปิดใจดูเพราะว่าของที่ร้านเราอ่ะมัน healthy ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้จืดมันไม่ได้กินยากคือมันกินแล้วมันแบบ alternative แบบ dessert ที่สามารถแบบกินแทนข้าวหรือแทนขนมได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบอิ่มท้องดีต่อสุขภาพด้วย เมนู signature ของที่ร้านนะคะจะชื่อฮาเลวาโบค่ะอันนี้จะเป็นตัวขายดีอันดับหนึ่งตั้งแต่ร้านเปิดยันปัจจุบันเลยก็คือใน bowl เนี่ยจะมีอาซาอิกราโนล่ากล้วย มะม่วงสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะเครื่องดื่มนะคะคือที่ร้านเราจะพิเศษมากเพราะว่าตัวเมล็ดกาแฟเราจะนำเข้ามาจากฮาวายเลยเราจะมีสองกลิ่นซึ่งมันจะเป็นอโรมาที่แบบ เกี่ยวกับการคั่วอะไรเงี้ยค่ะจะไม่ได้แบบใส่ไซรัปเพิ่มจะมีหนึ่งจะเป็น toasted coconut นะคะแล้วก็จะมีวานิลาแมคคาเดเมีย nut ค่ะ Food Delivery ของเราคือมีทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Grab Food Line Man Get Food Panda อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าส่งต่างจังหวัดด้วยเหรอครับ
ใช่ส่งต่างจังหวัดด้วยก็จริงๆมีส่งตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดแล้วค่ะว่าแบบลูกค้าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็คือเขาชอบมาทานร้านเราแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดก็เลยเหมือนเราก็พยายามหาวิธีหาขนส่งที่จะส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอยิ่งช่วงโควิดก็คือแบบทักเข้ามาหาเยอะอะไรเงี้ยก็คือช่วงโควิดเราจะส่งไปต่างจังหวัดเยอะมาก
เราไปคิดไอเดียนี้
แล้วก็จะมีอีก Product หนึ่งที่อยากจะฝากไว้ของ summerbowl นะคะ ก็คือ Acai Cup ค่ะ เราจะมี สาม รสชาติ ก็คือจะมีเป็น Veggie Banana แล้วก็ Mango ค่ะ อันนี้คือสามารถทานเป็นไอศครีมเลยก็ได้ หรือว่าเอาไปเป็น base เพื่อนำไปต่อยอดปั่นเป็นสูตรของตัวเองก็ได้เหมือนกันค่ะ อยากจะขอฝากร้าน summerbowl ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบทานอาหาร Healthy หรืออาหารเพื่อสุขภาพสไตล์ฮาวายกลางใจกลางทองหล่อนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ